ครับผมชายนะครับวันนี้ผมพามาชมรถยนต์ S5 รุ่น X พัดราคาเดิมนะครับ800,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับ789,900 บาทนะครับเราไปชมว่าคันนี้นะครับหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับมีอะไรปรับปรุงบ้างนะครับเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ
ครับวันนี้ผมมาแนะนำรถใหม่นะครับเป็น MGS5 รุ่น X Plus นะครับเป็นรุ่นใหม่ MY25 นะครับเป็นตัวปรับออปชันนะครับราคาแพงกว่ารุ่นเดิม 10,000 บาทนะครับราคานี้อยู่ที่ 789,900 บาทนะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับวิ่งไกลสุด 416 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับไฟหน้าสว่างมากนะครับรุ่นนี้มีกล้องรอบคันนะครับเป็นกล้องแบบ 360 องศาเซนเซอร์ด้านล่างนะเปิดปิดออโต้นะครับไฟหน้านี่ครับสว่างมากนะไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับเวลาวิ่งที่ความเร็วสูงหรือถนนมืดจะสว่างมากล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับดิสเบรกนะครับมีให้ทั้ง 4 ล้อเป็น EV 100% นะครับระบบความปลอดภัยนี่จัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นตัวนี่ครับกุญแจแบบ Keyless Entry นะครับเปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่น X Plus จะเป็นตัวเบาะเป็นแบบเจาะรูแล้วนะครับเป็นเหมือนตัวท็อปนะครับเกียร์จะเปลี่ยนตำแหน่งมาที่พวงมาลัยนะครับ Wireless Charge นะครับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับนี่ครับเกียร์กลางนะครับ หน้าจอนะครับอันนี้ตัว Wireless Charge นะครับหน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วนะครับจากเดิมนะครับ 12.8 นะครับใหญ่ขึ้นนะครับเร็วขึ้นนะครับสำหรับตัวหน้าจอรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto แบบไร้สายนะครับรวมถึงตัวนี้ครับจะมีตัวเป่าลมในเบาะคู่หน้าด้วยนะครับตัวออปชันที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะครับราคาแพงกว่าเดิมแค่ 10,000 บาทนะครับแต่ได้หน้าจอขนาดใหญ่นะครับรวมถึงตัว Navigator นะครับนี่ครับ Multifunction นะครับครบหมดแล้วนะครับรุ่นนี้ เกียร์ก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับซันรูฟเป็นแบบ panoramic sunroof มีตัวแผ่นกั้นความร้อนให้ด้วยนะครับสำหรับตัวซันรูฟตัวนี้นะครับเบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะครับ เป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่อยู่นะครับรุ่นนี้นี่ครับเบาะหลังพับได้ 40-60 มีตัวที่พนักแผงตรงกลางด้วยนะครับ แอร์เย็นทั่วถึงครับมีตัวช่องแอร์ด้านหลังอยู่ช่อง USB ด้วยครับ นี่ครับภายในนั่งสบายนะเบาะนุ่มมากนะมีแบบเจาะรูระบายความร้อนนะครับ เป็นรถ 5 ประตูนะครับ SUV นะครับตัวด้านหลังนะครับเป็นแบบ Kick Sensor สามารถปรับตั้งที่หน้าจอได้นะครับสำหรับตัว Kick Sensor นะครับปรับได้นะครับรุ่นนี้นี่ครับ มีตัวชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับเบาะพับได้นะมีตัวกั้นสัมภาระให้ด้วยนะครับนี่ครับ เป็นไฟฟ้า 100% ชาร์จได้ทั้ง DC และ AC นะครับชาร์จไวมากนะครับ30 นาทีก็ได้ความจุ 80% แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นรถที่ขนาด ไซส์กำลังดีนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้ราคาพิเศษทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับยังไงเจอกันใหม่นะครับ